สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดารัตน์โฉมเล็กเลขที่ 14
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพิชยา ดาลอยล่อง เลขที่ 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาสิงห์เคน เลขที่ 6
ลักษณะของสมุดเงิน 2 ช่อง สมุดเงิน 2 ช่องเป็นสมุดบันทึกรายการขั้นต้นประเภทหนึ่งใช้สำหรับบันทึกรายการรับจ่ายเงินทั้งรายการที่เป็นเงินสดและเงินฝากธนาคาร สมุดเงินสด 2 ช่องเป็นทั้งสมุดบันทึกรายการขั้นต้นและบัญชีแยกประเภท ดังนั้นเมื่อบันทึกรายการในสมุดเงินสด 2 ช่อง แล้วให้หายอดคงเหลือได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภททั่วไปอีก รูปแบบของสมุดเงินสด 2 ช่อง สมุดเงินสด 2 ช่องจะมีรูปแบบคล้ายๆ กับบัญชีแยกประเภททั่วไป โดยแบ่งออกเป็น 2 ด้าน ด้านซ้ายมือ คือด้านเดบิตใช้บันทึกรายการรับเงิน ส่วนด้านขวามือ คือด้านเครดิตใช้บันทึกรายการจ่ายเงิน หรืออาจจะจำง่ายๆว่า รับซ้ายจ่ายขวาก็ได้ การบันทึกรายการในสมุดเงินสด 2 ช่อง 1. เขียนวันเดือนปี การบันทึกรายการในสมุดเงินสด 2 ช่อง การบันทึกรายการในสมุดเงินสด 2 ช่องแบ่งเป็น 2 กรณี กรณีรับเงิน 1. เขียนวันเดือนปีทางด้านเดบิตในช่องพศ เดือนและวันที่ 2. เขียนเลขที่ใบสำคัญรับ เช่นใบเสร็จรับเงินลงในช่องเลขที่ใบสำคัญ 3. เขียนชื่อบัญชีที่บันทึกคู่กับเงินสด ธนาคารลงในช่องรายการ 4. เขียนเลขที่บัญชีที่บันทึกคู่กับเงินสด ธนาคารลงในช่องที่เลขบัญชี 5. เขียนจำนวนเงินลงในช่องเงินสดหรือช่องธนาคาร
กรณีการจ่ายเงินมีขั้นตอนดังนี้ 1. เขียนวันเดือนปี ทางด้านเครดิตในช่องพศเดือนและวันที่ 2. เขียนเลขที่ใบสำคัญจ่าย เช่น ใบเสร็จรับเงิน ลงในช่องเลขที่ใบสำคัญ 3. เขียนชื่อบัญชีที่บันทึกคู่กับเงินสด ธนาคารลงในช่องรายการ 4. เขียนเลขที่บัญชีที่บันทึกคู่กับเงินสด ธนาคารลงในช่องเลขที่บัญชี ข้อสังเกต 1. รายการเปิดบัญชีที่เกี่ยวกับเงินสดและเงินฝากธนาคาร ให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป 2. กิจการอาจจะทำใบสำคัญรับและใบสำคัญจ่ายขึ้นอีกต่างหาก เพื่อทำเป็นใบปะหน้าเอกสารและกำหนดเลขที่เรียงตามลำดับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสะดวกในการบันทึกบัญชีและการค้นหา 3. รายการนำเงินสดไปฝากธนาคารและรายการถอนเงินจากธนาคารมาใช้ ในร้านถือเป็นรายการทั้งรับและจ่ายเงิน ดังนั้นรายการทั้งสองรายการนี้จะต้องบันทึกทั้งสองด้าน และเขียนตัวอักษรลงในช่องเลขที่บัญชีในการปฏิบัติการบางแห่ง จะทำเอกสารอ้างอิงทั้งใบสำคัญรับและใบสำคัญจ่าย
การผ่านรายการจากสมุดเงินสด2ช่องไปแยกประเภททั่วไป โดยปกติ กิจการที่ใช้สมุดเงินสด2ช่องมักจะบันทึกรายการในสมุดเงินสด2ช่องพร้อมกับผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภททั่วไป ทันที เพราะความเคยชินกับการบันทึกบัญชีตามหลัก บัญชีคู่คือเดบิตและเครดิตและ เพื่อปกป้องการหลงลืม แต่หากผู้ทำบัญชีเข้าใจหลักเกณฑ์การทำบัญชีแล้ว ก็สามารถผ่านรายการจากสมุดเงินสด2ช่องไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป หลังจากที่บันทึกรายการในสมุดเงินสด2ช่อง เสร็จสิ้นแล้ว โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ผ่านรายการโดยเรียงลำดับวันที่ และดูชื่อบัญชีช่องรายการว่าเกี่ยวข้องกับบัญชีใดและบันทึกด้าน เดบิตและเครดิต 2. ดูจำนวนเงินที่บันทึกว่าปรากฏในช่องเงินสดหรือธนาคาร 3. เขียนวันเดือนปีในบัญชีแยกประเภท ที่เกี่ยวข้อง 4. เขียนชื่อบัญชีที่บันทึกคู่กัน คือเงินสดหรือธนาคารในช่องรายการ 5. อ้างอิงเลขบัญชีของสมุดเงินสด2ช่องโดยใช้ตัวอย่างว่างจุดสจุด ในช่องหน้าบัญชี 6. ใส่จำนวนเงิน ลงในช่องจำนวนเงิน
ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย